สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส หลังจากที่ห่างหายจากตลาดไปนานพอสมควรนะครับ กับรถสปอร์ต replica ในคลาส หกร้อย ซีซี จากทาง Honda ล่าสุดก็ได้มีกระแสข่าวที่ค่อนข้างชัดเจนแล้ว ว่าจะมีการเปิดตัวกันในรหัสใหม่ที่อาจจะเป็นรหัส All New CBR หกร้อย RR โดยจะปรับโฉมใหม่กันหมดนะครับ พร้อมทั้งการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ เพื่อให้ผ่านมาตรฐาน Euro Five ด้วย ในเรื่องของเครื่องยนต์ All New Honda CBR หกร้อย RR ที่จะอัปเกรดกันมาใหม่นั้น ถูกคาดการณ์ว่ามันจะเป็นแบบ สี่ สูบเรียง Double Overhead Camshaft ขนาดความจุประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี และฟีเจอร์ต่างๆ นั้นจะมีระบบกระเดื่องกดวาล์วแบบใหม่ Finger Front Roller ที่จะมีน้ำหนักเบาลงกว่าเดิมนะครับ ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน โดยเป็นไปได้ที่จะมีการยกเอาฟีเจอร์อย่างระบบคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire ที่ถูกพัฒนาปรับปรุงกันมาใหม่ พร้อมโหมดการขับขี่ใหม่นะครับ และระบบ Honda Selectable Torque Control หน้าจอแสดงผลจะเป็นแบบ ที เอฟ ที ดิจิตอลเต็มรูปแบบพร้อมระบบ Smart Key นะครับ และระบบในการช่วยออกตัวอย่าง Launch Control รวมไปถึงเป็นไปได้สูงมากทีเดียวนะครับ ที่จะมีการติดตั้ง Winglet นะครับ หรือว่าตัวสปอยเลอร์ที่ fairing ด้านหน้ามาให้เหมือนกับรุ่นพี่อย่าง CBR หนึ่งพัน RR ด้วย ซึ่งตัวนี้เองนะครับจะช่วยให้การแหวกอากาศในการขับขี่ด้วยความเร็วสูงนะครับทำ aerodynamic ได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และก็อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือนะครับมีความเป็นไปได้ที่ทาง Honda เองนั้น จะพัฒนาเฟรมรถมาใหม่ให้กับรุ่นนี้นะครับให้มีน้ำหนักที่เบาลงกว่าเดิม โดยสังเกตได้จากรถหลาย ๆ รุ่นของทางค่ายในช่วงหลัง ที่พวกเขาเองได้ทำการเปลี่ยนเฟรมแบบใหม่ ที่มีคุณสมบัติแข็งแรงและยืดหยุ่นกว่าเดิม แต่ในทางกลับกันกลับมีน้ำหนักที่เบาลงนะครับ ดังนั้นแล้วกับรถในแนวสปอร์ต replica อย่างนี้ ก็ถือว่าน้ำหนักตัวรถนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากเหมือนกัน โดยเฉพาะมันเป็นรถสำหรับการแข่งขันนะครับในรายการ World Super Sport ด้วย ดังนั้นแล้วเชื่อเลยว่าทาง Honda จะจัดเต็มกับรถรุ่นนี้อย่างแน่นอน All New Honda CBR หกร้อย RR นั้นนะครับ หากจะผลิตกันในประเทศไทยจริงตามกระแสข่าวในตอนนี้ ก็จะต้องนับว่าเป็นครั้งแรกของรถตระกูลนี้เลยนะครับ และก็ที่สำคัญก็คือมันจะมีราคาขายในประเทศไทย ที่สามารถจับต้องกันได้ง่ายกว่าการนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนที่ผ่านมาแน่นอน มารอลุ้นกันในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ แว่วๆมาว่าอาจจะใช้การแข่งขัน MotoGP ในประเทศไทย เป็นเวทีในการเปิดตัวด้วย สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส